ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกคนครับสวัสดีประจำช่วงเช้าวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ครับวันนี้มาเปิดแบงค์ว่าแม่ลูกครับสองโคมครับลูกตัวเมียทั้งสองนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดลดราคาให้พ่อพี่น้องอีกนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากได้มาไปเลี้ยงครับผมเดี๋ยวเริ่มจากโคมหน่อยก่อนนะครับโคมไทยพื้นเมืองครับผมแม่ลูกตัวเมียครับง้อลูกสองครับผม เขาเหี่ยนเหี่ยนนะครับง้อว่ามีเขาครับผม มันง้อเขาเง่านะครับไทยพื้นเมืองครับส่วนสูงอยู่125นะครับผม125ถึง127ประมาณนี้ครับ ลูกสาวครับประมาณ2 เดือนครับผม นี่ครับงาม ติดโบทั้งแม่ทั้งลูกนะครับติดโบทั้งสองตัว แม่กับโบลูกกับโบครับ ไทยแดงโบครับผม เบิ่งครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับง้อแม่นี่ว่าจอยนะครับ ครับลูกสาว เบิ่ง โคมนี่14,000 บาทถ้วนๆนะครับ14,000 บาทถ้วนๆรวมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกครับผมเก็บเงินปลายทางครับบ่ได้บ่ต้องมาจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับผม เฮาขนไม่หอดคอกนะครับ งัวถึงมือทันปลอดภัยแล้วค่อยได้จกเงินจ่ายกันครับผมตรงปกแท้แน่นอนครับ คมที่สองครับแม่ลูกเมียกันอันนี้เป็นไทยบามันนะครับหรือไทยกลางเขาขึ้นมานะครับผมงัวลูกแรกเลยนะครับ เคยเป็นลัมปีมานะครับแม่เพิ่น มีห้อยลัมปีน้อยหนึ่งนะครับผม หายมาแล้วครับเป็นตั้งเป็นสาวหุ่นนะครับจนหายมาแล้วนี่ลูกสาวครับแดงโบดเข้มกว่าแม่อีกครับผม นี่ ส่วนสูงแม่135นะครับ โคมนี่58,900 บาทนะครับลดโหดๆเลย58,900 บาทรวมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกครับผมเก็บเงินหนาขอคือกันนะครับ15,800 บาทนะครับ แม่ลูกตัวเมียครับผม สูงครับเอาไปเลี้ยงเอาให้มันไปคุ้นให้มันอ้วนเอานะครับผมแล้วก็งามครับ นี่งัวเลี้ยงลูกอยู่นะครับผมยังติดจอยอยู่ครับบ่ได้จอยแห้งนะครับผมบ่ได้จอยแห้ง ลูกสาว นะครับเบิ่งทรงลูกครับ ได้การเลยครับผม หรือท่านใดอยากยกไปนะครับนี่ งัวสี่ตัวครับตัวแม่ทั้งเบิดนะครับผม ผมเอาน้ำ28,500 บาทนะครับ28,500 บาทครับรวมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกนะครับผมเก็บเงินปลายทางครับคลิปแรกอาจจะเปิดสูงไปหน่อยนึงนะครับผม ซื้อมาสูงครับ ลดราคาอีกนะครับผมเหลือ28,500 บาทครับเด็กงัว4ตัวแม่ตัวแม่หมดนะครับมาทำการโทรมาครับ0843211599นะครับเป็นการของตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เป็นตาเลี้ยงครับ เพื่ออยากได้ไปเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ ผมบ่ควรพลาดครับ มีแต่ตัวแม่หมดเลยนะครับ ผมลูกตัวแม่ทรงลูกอะงามทั้งสองแม่นะครับ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ น้ำนมดีนะครับ ผม อยากยงอยากแยกโทรมานะครับ 0843211599 นะครับ พิกัดคอกกะแจ้งไปแล้วนะครับ ผมเฮาส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกนะครับ ทุกราคานะครับ ผมทุกราคาส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกไกลกว่านั้นบ่ไกลกันหนาเกียรติบ่ได้เก็บเพิ่มดอกครับ ยืนราคาซอยกันนะครับ ผมแต่ขันมันไกลกว่านั้นนะครับ ผมไกลกันแห้ง300-400 โลนะครับเกิดสิได้ขอค่าน้ำมันกันเพิ่มนะครับ ผมจักหน้อยนะครับ มักชุดหน่อยชุดไงหรืออยากได้ทั้งสองชุดไปเลี้ยงนะครับ ผมเลี้ยงเบิ้งพัฒนาการมันนะครับกับบุคคลพาครับผมว่าเลี้ยงง่ายจับจูงง่ายครับไปน้ำกันได้นะครับสองตัวนี้ผมค้างคอกใส่กันไว้นะครับอยู่น้ำกันได้อยู่ ฝากเบอร์ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ 0843211599นะครับ โคมหน่อยนี่14,800 บาทนะครับโคมใหญ่15,000นะบ่แมนนะครับโคมหน่อยนี่14,500นะครับได้14,000ทวนๆเนี่ยครับ14,000 14,000นะครับขออภัยครับผมจะสับสนนะครับโคมหน่อย14,000นะครับโคมใหญ่15,800 บาทนะครับ ผมยกไป28,500 บาทนะครับ สำหรับวันนี้มาฝากไว้ส่ำนี้ครับผมกับสวัสดีครับ